ครับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็มีไก่เหลือหลายตัวอยู่นะครับ ก็มีรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่นะครับ รุ่นเล็กยังไม่แบ่งนะครับ ชุดเล็กๆนี่นะครับ แบ่งแต่พวกโตๆนะครับ พวกที่เป็นหนุ่มแล้วนะครับ แต่ชุดที่อยู่นี่ก็ยังไม่ขันนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ เสียงขัน ก็เลยยังไม่เปิดแบ่ง ยังไม่จับแบ่งให้พวกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ เข้ามาถามเข้ามาติดต่อเรื่องไก่ พอดีติดต่อ ค้นหาเฟซไม่เจอนะครับค้นหา ทางผมไม่เจอ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเฟซผมเป็นอะไรนะครับ ว่าทำไม ถึงไม่เจอถึงหาเฟซผมไม่เจอ หาไลน์ไม่เจอนะครับ แต่ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้โดยด่วนเดี๋ยวผมเองก็ยังหา ปัญหามันยังไม่เจอนะครับหา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมถึงหาไม่เจอผมแต่เวลาผมให้เพื่อนผมลองค้นหาดูก็หาไม่เจอเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับกับเฟซของผมนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเรื่อง พวกนี้มากมายนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องไป เดี๋ยวจะให้ เขาดูให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเฟซกับไลน์ผมนะครับ กับแชทผมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ